โรงน้ำแข็งระเบิดที่บางละมุงแอมโมเนียรั่วกระจายเป็นวงกว้าง เกิดเหตุระเบิดขึ้นภายในโรงน้ำแข็งพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีส่งผลให้สารแอมโมเนียรั่วไหลออกมาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างเร่งอพยพคนเนื่องจากโรงงานน้ำแข็งดังกล่าวตั้งอยู่ใกล้กันบ้านเอื้ออาทรบางละมุง ซึ่งสารแอมโมเนียดังกล่าวได้ปลิวเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนทำให้เกิดอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออกนอกจากนี้ยังมีกระแสลมทำให้พัดสารแอมโมเนียลอยไปตามอากาศซึ่งหวั่นว่าจะมีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมาก เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณห้าสิบรายและมีคนหมดสติด้านในโรงน้ำแข็งด้วยแต่ยังหาไม่พบ ส่วนรูรั่วอยู่ระหว่างตรวจสอบเพราะยังหาจุดที่รั่วไม่เจอส่วนสาเหตุของการระเบิดและรั่วไหลของสารแอมโมเนียอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ การรั่วไหลครั้งนี้ทำให้มีผลกระทบเป็นวงกว้างโดยเฉพาะบ้านเอื้ออาทรบางละมุงที่อยู่ติดกันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่าห้าสิบแล้วทั้งหมดสติแสบตาแสบจมูกและแน่นหน้าอกเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างอพยพคนออกมาในที่ปลอดภัย ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อเสียโพสต์เล่าว่านั่งรถผ่านระหว่างเกิดเหตุจุดที่มีสารแอมโมเนียรั่วออกมาเกิดกลุ่มควันคล้ายหมอกจนไม่สามารถมองเห็นทางได้เลยจนขับไปชนเสาไฟข้างทางเพราะจนมองไม่เห็นทางและได้รับผลกระทบไปด้วยหลังก๊าซแอมโมเนียก็รั่วไหลเข้ามาภายในรถที่เธอนั่งทำให้เริ่มมีอาการแสบตาก่อนจะไอโดยระบุข้อความว่า ตกใจมากกกถ้าจอดอยู่ขิดได้เลยสรุปก็คือถังเก็บแอมโมเนียระเบิดแสบจมูกมากโชคดีที่พี่คนขับรีบขับออกมา ตอนแรกนึกว่าไฟไม่เห็นควันพี่คนขับพาขับเข้าไปแล้วไปชนเสาไฟนิดนึงมองไม่เห็นควันขสักพักเริ่มได้กลิ่นฉุนเหมือนยากระดัดพดมมันแสบจมูกมากกลั้นหายใจทีๆยิ่งหายใจยิ่งแสบน้ำตาไหลทุกคนเลย